สดีค่ะเพื่อนๆและ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆคนของบ้านชบาดั่งดวงตะวันค่ะ วันนี้ชบาจะพาเพื่อนๆมาทำการไลฟ์สด Screencast บน YouTube กันนะคะ Screencast บน YouTube เราสามารถที่จะเอาคลิปวิดีโอที่เราทำไว้มาทำการไลฟ์สดวนซ้ำได้นะคะ เรามาเริ่มดูวิธีการใช้ใน Screencast กันเลยค่ะ เพื่อนๆเข้ามาที่หน้าช่องของเราแล้วกดไปที่ไลฟ์สดนะคะเราให้เราไปกดตรงที่รูปดินสอค่ะ แล้วเราก็จะมาเขียนชื่อคำอธิบายกันนะคะ แต่วันนี้ชบาจะไม่เขียนนะคะ จะขอไปเปลี่ยนรูปภาพหน้าปกเลยค่ะ เราไปกดตรงที่ดินสอแล้วมากดอัปโหลดภาพย่อกันค่ะ คราวนี้เราก็มาเลือกภาพที่จะทำหน้าปกกันนะคะ เราก็เลื่อนหาเลยนะคะว่าเราต้องการภาพหน้าปกแบบไหนค่ะ เมื่อได้แล้วเราก็กดบันทึกค่ะ เขาเขียนว่าจะเป็นสาธารณะเพื่อนๆที่ไลฟ์สดเก็บชั่วโมงหรือเปิดสร้างรายได้แล้วเราก็ต้องเปิดเป็นสาธารณะกันนะคะ แต่วันนี้ชบาจะทำคลิปสอนเพื่อนๆให้ไลฟ์ใน Screencast ก็จะปิดแบบไม่เป็นสาธารณะนะคะ จะขอทำแบบไม่เป็นสาธารณะค่ะ กดไม่เป็นสาธารณะค่ะ นี่คือชบาทำคลิปสอนนะคะ ถ้าเพื่อนๆก็กดแบบสาธารณะกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาเลือกผู้ชมค่ะ วิดีโอนี้ไม่ได้ทำเพื่อเด็กค่ะ จากนั้นเราก็เลื่อนขึ้นมานะคะ ส่วนใครที่เปิดสร้างรายได้แล้ว ก็ไปกดการตั้งค่าชั้นสูงเพื่อที่จะไปเปิดสร้างรายได้นะคะ ส่วนบ้านก้าวที่มั่นคง ก็ยังไม่ได้เปิดสร้างรายได้ ยังเก็บชั่วโมงอยู่ก็ขอฝากเพื่อนๆ ทุกคนช่วยเข้าไปเป็นกำลังใจช่วยบ้านก้าวที่มั่นคงเก็บชั่วโมงกันด้วยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมากดตรงที่ภาษาอังกฤษนะคะ เขาเขียนว่าแชทเอ Screencast นะคะ แล้วเราก็มากดถัดไปค่ะ กดรับทราบค่ะ รอเขาประมวลแป๊บหนึ่งนะคะ จากนั้นเราก็มากดเริ่มกันเลยค่ะ พาเรามาที่หน้าแกลเลอรี่หรือ photo นะคะ ให้เรากดตรงคำที่เป็นรูป photo ของเราหรือคำว่าแกลเลอรี่นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ เข้ามาหน้าแกลเลอรี่แล้วเราก็เลือกเอาคลิปวิดีโอที่เราจะทำการไลฟ์สดกันได้เลยค่ะ ไปเลือกกดเข้ามากันได้เลยนะคะ เมื่อเราเลือกคลิปวิดีโอที่เราจะไลฟ์สดได้แล้วนะคะ เราก็กดเลื่อนขึ้นไปหน่อย เราก็จะไม่เห็นคำว่าเปิดวนซ้ำค่ะ นี่คือการเล่นวิดีโอวนซ้ำนะคะ เพราะว่าถ้าเราเล่นจบไปแล้ว ก็จะกลับมาวนซ้ำที่เดิมค่ะ แต่ถ้าของเพื่อนๆคนไหนปิดแบบนี้ก็เข้าไปเปิดนะคะ แต่ถ้าของใครกดแล้วไม่ขึ้นมาแบบนี้ให้เห็นก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าโทรศัพท์บางรุ่นก็ไม่มีให้เราปัดขึ้นมาแล้วจะเห็นวิดีโอวนซ้ำค่ะ แต่แอปของ YouTube เขาได้เปิดเป็นคลิปวิดีโอวนซ้ำให้เราอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องตกใจค่ะ ไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาขยายภาพให้เต็มหน้าจอกันนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ภาพเต็มหน้าจอแล้วนะคะ แล้วเราคราวนี้เราก็จะมาดูว่าเมนูด้านบนที่เป็นรูปปิดอยู่ ก็คือเป็นปิดกล้องนะคะ กล้องก็คือถ้าเราจะต้องการเปิดกล้องเพื่อที่จะให้เพื่อนๆเห็นหน้าตรงที่รูปโปรไฟล์ด้านล่าง เราก็ไปกดตรงที่รูปกล้องนะคะ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆเห็นหน้าเราค่ะ แล้วก็มีรูปไมค์ถ้าเราอยากปิดไมค์เราก็กดปิดไมค์ได้นะคะ หรือถ้าเราไม่ปิดไมค์เราก็เปิดไว้ค่ะ เพื่อที่จะได้พูดคุยกับเพื่อนๆนะคะ หลังจากที่เราจัดภาพเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว เราก็มากดถ่ายทอดสดกันนะคะ ส่วนที่จะลงไลฟ์ก็จะอยู่แถบด้านบนที่เป็นรูปกากบาทนะคะ คือเราไลฟ์จบแล้วเราก็กดตรงนั้นนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนเวลาเราไลฟ์สด อยู่ๆไมค์หายกล้องหายแถบเมนูด้านบนหายไม่ต้องตกใจกันนะคะ ก็ให้เรากดตรงรูปโปรไฟล์ด้านหน้านี้แหละค่ะ พอเรากดเข้าไปแล้วเราก็จะเห็นไมค์ขึ้นเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มีรูปหน้ากล้อง มีการถ่ายทอดสด แล้วก็มีที่เราจะลงไลฟ์ด้วยค่ะ ไม่ต้องตกใจนะคะ กดตรงนั้นได้เลยค่ะ ข้อดีของการไลฟ์สด Screencast บนช่อง YouTube นะคะ คือเราทำคลิปวิดีโอ จะยาวแค่ไหนก็ได้นะคะ จะทำคลิปวิดีโอเป็นชั่วโมง ครึ่งชั่วโมง สี่ห้า นาที เจ็ดแปด นาทีก็ได้ค่ะ ทาง YouTube ไม่จำกัดในการทำคลิปวิดีโอเลยนะคะ เราสามารถทำยาวทำสั้นได้เลยนะคะ ข้อดีอยู่ตรงนี้นะคะ อย่างเช่นบางแอป จะให้เราทำคลิปวิดีโอได้ก็แค่ระยะสั้นๆนะคะ พอเราทำคลิปวิดีโอใหญ่ เราก็ไม่สามารถที่จะเอามาลงในไลฟ์สดได้อะค่ะ อีกข้อหนึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะทำคลิปวิดีโอแล้วก็ใส่เสียงเพลงหรือเสียงดนตรี ชบาขอแนะนำว่าเราอย่าทำระดับเสียงที่มันดังมากเกินไปนะคะ ถ้าเสียงดังมากเกินไป เวลาเรานำวิดีโอเข้า เสียงก็จะดังนะคะ ถ้าเราทักทายพูดคุยกับเพื่อนๆ เราก็จะต้องพูดแข่งกับ เสียงเพลงหรือเสียงดนตรีค่ะ ดังนั้นเราควรทำระดับเสียงที่ให้มัน ต่ำค่ะ อาจจะเป็นระดับทั้งเจ็ด แปด หรือสิบก็ได้นะคะ ไงเพื่อนๆก็ลองทดลองดูก่อนนะคะ ช่วงที่ชบาไลฟ์สดในบ้านดั่งดวงตะวันในบ้านก้าวที่มั่นคงทำระดับเสียงอยู่ที่ยี่สิบ เวลาเราทักทายพูดคุยกับเพื่อนๆ เสียงดนตรีจะดังมากเลยค่ะ ก็เลยอยากจะมาปรับใหม่อาจจะทำระดับสักเจ็ด แปด หรือสิบ นี่แหละค่ะ เดี๋ยวต้องลองอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อนๆก็ไปทดลองกันดูได้ค่ะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ดูแล้วยังไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะคะ เดี๋ยวชบาจะเข้ามาตอบให้ค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ้านชบาดั่งดวงตะวันกันด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจจากเพื่อนๆที่เข้ามารับชมกันนะคะ ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ